สวัสดีนะคะพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับดีเจพิญญาแทนเสียงทองวันนี้ก็มีโอกาสลงพื้นที่นะคะมาพูดคุยกับท่านที่มีโอกาสทานดีบูนนะคะก็คุณแม่แต๋วนะคะอยากจะให้คุณแม่แต๋วแชร์ประสบการณ์ให้ท่านผู้ชมนะคะว่าคุณแม่แต๋วเนี่ย มีอาการแบบไหนยังไงทานดีบูนไปนานแค่ไหนเราดีขึ้นยังไงแล้วทานแล้วมีความแตกต่างยังไงสวัสดีฮะคุณแม่แต๋ว
สวัสดีค่ะ
อยากจะให้คุณแม่แต๋วบอกไปยังท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านว่าก่อนหน้านี้เห็นโอ้มีส้มโอเยอะมากแม่ทำอาชีพอะไรยังไงมั่ง
ค้าขายส้มโอค่ะแกะส้มโอแล้วก็แพ็คส่งด้วยแล้วก็ไปเดินขายตามตลาดด้วย
จ้ะ ค่ะ
นะคะวันหนึ่งก็ ไม่ค่อยได้ลุกขึ้นเท่าไหร่ก็ ปวดหัวเข่า
ปวดข้อปวดเข่า
ใช่เดินลุกทีนั่งทีลำบากใช่ไหมก็ไปได้ดีบูนมาทาน
วิธีการทานช่วงแรกทานยังไงแม่
ช่วงแรกเลยคะก็ทานตอนเช้าหนึ่งซองก่อนอาหาร30 นาทีอะค่ะ
จ้ะ
ช่วงท้องว่างนะเขาบอกมาเราก็ทานตามที่เขาบอกมา
จ้ะ จ้ะ
ให้ทานมาแล้วก็ทานมาเรื่อยสักประมาณได้สัก10 วัน อาการมันก็ตัวเบาขึ้นมันดีขึ้นจะลุกจะนั่งก็ง่ายเดินเดินไปขายช่วงเดินไปขายน่ะมันมีปัญหาตอนนั้นน่ะแต่ตอนพอทานไปสัก10
ค่ะ
วันเนี่ยนะมันดีขึ้นมาก
อื
ไม่มีค่อยมีอาการปวดเหมือนแต่ก่อนแต่พอได้ทานต่อเนื่องไปสัก30
ม ฮะ
วันมันก็ยิ่งดีใหญ่เลยทีนี้นั่งได้นานเพราะมันเริ่มปวดหลังด้วยหลังก็หาย
คือตอนแรกนี้แม่มีอาการ ปวดหลังปวดเอวเห็นว่าปวดเข่า
ปวดหลังปวดเอวใช่และปวดหัวเข่าเวลาเดินขายใช่
เพราะว่านั่งนาน แล้วก็ตอนนี้ก็น้ำหนักตัวเยอะด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อายุเท่าไหร่คะคุณแม่อยากจะให้
ตอนนี้ 62 ย่าง63แล้ว
โอ้62ย่าง63ยังสามารถแกะส้มขายเดินขายได้ทุกวันเลยนะคะก็ดีบุญผงนะอยากจะให้คุณแม่ตอกย้ำไปยังท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะว่าคุณแม่ทานวันละซองหลังอาหารครึ่งชั่วโมงแล้วทานมากี่ชุดแล้วฮะ
ค่ะ ใช่ ทาน ประมาณก็ทีแรกก็สั่งมาเลยหนึ่งทดลอง10 วันสองกล่อง
อืมจ้ะ
แล้วพอทานมา10 วันดีขึ้นดีขึ้นก็สั่งเป็นเพิ่มเป็น1 เดือนแล้วก็เพิ่มมาเรื่อยๆเพราะว่ามันทานดีเราอยากจะให้แบบว่าร่างกายเราดีขึ้นพอจนช่วงหลังพอดีขึ้นเราก็ลดปริมาณลง
อืม ฮะ อืมฮะ
จากสักวันหนึ่งซองหนึ่งก่อนอาหารก็กลายเป็น2 วันซองหนึ่งเพราะช่วง
อื ม
แรกๆอ่ะ มันเป็นมาก
ฮะ
แต่พอทานแล้วมันดีขึ้นเราก็เลย ทานต่อเนื่องจนได้สัก6 เดือนร่างกายดีขึ้นเราก็เลยลดมันไม่ปวดแล้วอะว่านะเพราะเวลาเราเดินมันจะปวดนั่งมันจะปวดช่วงหลังช่วงเอวเพราะเรานั่งปอกส้มแกะส้มแพ็คส้มเดินขาย
อื ม
ทุกอย่างทำเองหมด
ฮะโอ้โหนะท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านมีโอกาสมาดูเคสคุณแม่แต๋วนะคะวันนี้ถือว่าท่านได้มาบอกบุญเพื่อเป็นวิทยาทานนะคะอายุ62ย่าง63นะคะเดินขายส้มโอแถวหัวตะเข้ใช่ไหมคะ
ตลาดหัวตะเข้
ตลาดหัวตะเข้นะคะขายมากี่ปีแล้วคะแม่
โอ้ยขายมาหลายปีอยู่ค่ะ เนี่ยอยากแนะนำเนี่ยให้ผู้ที่มีอาการแบบป้านะป้าก็อยากแนะนำให้เนี่ยมาซื้อไปทดลองทานดูมันดีจริงๆของเขาเนี่ยถ้าป้าไม่ได้ตัวนี้ก็คงจะเดินขายนั่งแกะขายอย่างเงี้ยไม่ได้จนถึงป่านนี้หรอก ก็ถึงขอบคุณจริงๆกับอาหารเสริมที่ชื่อดีบูนเนี่ยค่ะ
ดีมากๆเลยนะคะ
<laughs>
ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแม่แต๋วมากๆเลยนะที่อนุญาตให้มาพูดคุยเพิ่มเติมเพื่อบอกบุญไปยังท่านที่มีโอกาสดูคลิปหรือชมวิดีโอนี้วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วอภิญญาเชื่อว่าหลายท่านมีโอกาสดูหลายคลิปหลายวิดีโอในส่วนของดีบูนผงนะคะวันนี้นะก็อยากจะให้ท่านตัดสินใจดูลองเปิดใจกับดีบูนดูเหมือนคุณแม่แต๋วครั้งแรกนะคะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยก็ลังเลเหมือนกันทานมาหลายตัวแต่ตอนนี้ก็ทานต่อเนื่องมาแล้วนะคะก็จะได้แบบ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทานต่อเนื่องเลยไม่ได้เอาตัวอื่นและยึดตัวนี้แหละเพราะว่าของเขาดีจริงๆใช่ใช่ค่ะ
วันละซองก็ง่ายนะคะชงน้ำธรรมดาดื่มแล้วก็ทำให้เราสามารถทำงานได้ส่วนหนึ่งนะแม่ถ้าเกิดว่าเรามีอาหารเสริมนะควบคู่กับ การที่เราออกกำลังกายด้วยก็จะดีนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ถ้าหากว่าท่านที่มีโอกาสมาดูคลิปนี้นะคะถ้าหากว่าท่านทานผักอยากจะให้เด็ดออกสักหนึ่งข้อมือนะคะเพราะว่าจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีกรดยูริกมากก็ปวดข้อปวดเข่านะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแม่แต๋วมากๆเลยนะคะแล้วมีโอกาสก็จะขออนุญาตมาพูดคุยเพิ่มเติมอีกนะคะขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ได้ค่ะ